นี่ก็จะยาเจอนะครับ เดี๋ยวขอเข้าน้ำก่อนนะครับ แต่ต่อคลิปกันนะครับผมได้เริ่มการตัดคลิปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการสุ่มเดี๋ยวทำการเอาลูบี้กระดาษไหนจะ ลองดูกันนะครับผมว่าสูตรนี้ได้ผลหรือเปล่านะครับ สูตรของพี่เขานะครับ เอาสูตรถ้าสูตรไม่ได้ผลก็อย่าเอาไปใช้กันนะครับถ้าสูตรนี้ได้ผลก็เอาลองเอาก็ไม่รู้นะครับ ผม ส่วนนี้เนี่ยถือว่าเป็นของผมได้แล้วนะครับอยากใช้ก็ใช้ครับ ให้ใช้นะครับ สิบเพชร เอาชา ขอขอเนี่ย เอาชานะครับ กดให้กดให้กด หนึ่งไม่ไหม ให้กด สุ่มนี้ไปก่อนนะ ได้ตัวอะไร นั่นน่ะ ห้ามแตะต้องอะไรมันนะครับ อะไร ต้องตกปลาใช้ได้ครับ การตกปลา แล้วก็ให้กด สุ่มนะครับ สุ่มหนึ่งสุ่มสองกดใช้นะ เวลาที่แบบเซอร์วี่จะเปิดแล้วเนี่ย เนี่ยกด โอ้เยี่ยมมากนะครับส่วนนี้ได้ผลนะครับเอาไปใช้กันครับสวัสดีครับ